สวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดร้านเหมือนเดิมครับ วันนี้ วันที่สิบสาม เดือนสี่ ปีหกสามซึ่งเป็นวันมหาสงกรานต์ของบ้านเรา แต่ทางการท่านไม่ให้เราไปไหนมาไหน ให้พักผ่อนอยู่กับบ้าน เพราะช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาด ก็ยังขายของอยู่ครับ ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ ขาย ไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ว่าว่าจะขายดิบขายดีอะไรมากมายหรอกชั่วโมงนี้ ไม่ว่าแต่ใครก็เดือดร้อนกันอยู่ ทุกคนก็ ให้ระวังเนื้อระวังตัวไว้ อย่าไปแพร่เชื้อ พยายามอย่าออกจากบ้านเยอะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ หน่วย ดูแลแนวหน้าของ เราก็ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับ ก็เป็นคุณหมอทุกท่าน ก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งบุรุษพยาบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ท่านเสี่ยงมากเลย เพื่อพวกเราทุกคน พวกเราก็จะอยู่บ้านเพื่อท่าน ตอนนี้ก็ขายของก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ เขาก็กลัวกัน ผมก็มีเกาเหลา ทำใส่ถุงไว้ให้ลูกค้า คือไม่อยากให้ออกมาบ่อยครับ ไม่อยากให้ออกมาบ้านบ่อย อาทิตย์นึงออกมาสักครั้งสองครั้งซื้อไปเก็บไว้กินที่บ้าน อันนี้ผมทำเป็นฟรีซไว้เลย แพ็คสุญญากาศ อันนี้จะเป็นตัวเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเนื้อสามชั้น อันนี้เป็นม้าม มีม้ามมีม้าม มีไส้ ไส้สวยๆเลย ลิ้น เอาหน่ามีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง ทำไว้ให้ลูกค้า ลูกค้าคนเฒ่าคนแก่ไม่จะออกมาบ้านบ่อยครับ ให้ลูกให้หลานจ้างวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ จ้างแกร็บ จ้างลาล่ามูฟ จ้างไลน์แมน ครับ เรามีช่องทางให้เลือก เลือกอยู่หลายที่ ผมก็ดีใจนะยอดฟังวันนี้ก็ลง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 อ๋อเราเราใกล้จะถึงแล้ว เราใกล้จะชนะแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้หน่วยงานทุกท่านที่ คอยดูแลผู้ป่วย ซึ่งทีมแพทย์ของเราทีม คุณหมอของเรา ผมเชื่อว่าท่านเก่งมากๆครับ บ้านเรา ยอดไม่พุ่งไม่สูงขึ้น ก็มีระเบียบวินัยกันทุกคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ทุกคนก็เดือดร้อนกัน ไม่ว่าแต่ท่านไม่ว่าแต่ผม ก็ช่วยๆกันครับ ช่วยกัน ผมก็ช่วยทำเกาเหลาใส่ถุงแบบนี้แหละ คือไม่อย่าออกมามาบ่อย วันนึงก็ขายได้ไม่กี่ถุงแล้วครับ ก็สู้ไป สู้ไป ทุกคนก็อยากขายตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ได้นั่งกินได้พ่อค้าแม่ขายก็อยากจะเปิดร้านได้ ห้างร้านก็ปิดกันเป็นแถว ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝากไว้ด้วยนะครับ จะชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เต๋าบ้าง พอได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปให้ ก่อนอื่น วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองพี่น้อง ทุกท่าน ให้ปลอดจากโรคภัยโควิด เพราะเรากำลังจะชนะแล้วแหละผมดูแล้วแนวโน้มเราไปในทางที่ดี ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองพี่น้องทุกคน อยู่รอดปลอดภัย ขอบคุณครับ